โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
วิเพนจะหมดอีกแล้วอ่ะเกาะก็จะหมด เพื่อนมีใครขายเกาะไหมอ่ะ
อะไรนะ
มีใครขายเกาะไหมคะ
หายาก
พี่พุดดิ้งเข้าเซิร์ฟ3ได้เลยนะพี่
ไบโออะไรของพี่มันไม่โหลดแล้วมันปกติแล้วค่ะน้องจูดี้เป็นอะไรเอ่ย
พูดไปเฉยๆเดี๋ยวก็มีอ้าง
มีในรถอีกนี่ว่ะ
อ้างปะ
ใครไม่ได้ซ้อมนี่ใครจะเล่นมาออกมา
ยังมาเราอยู่หน้าแอร์
จะไปนอนละ
3ค่ะ
ร้านหญิงกดแล้ว
หน้าเลเบลหน้าเลเบล
ได้เลยนะคะเพราะเซนนี่พร้อมที่จะ on fire แล้ว
ไปมาร้านหญิงไหม
เพื่อนตายค่ะเต็มเลยซ้าย
มาดิพี่เชอรี่
เพื่อนตายฮะ อยากกิน
สำรองต้องเข้านะวันนี้
อยากกินโค้ก
นี้เหมือนขาดสปอน3-4 คน
อยากกินโค้กของไอเนี่ย
เดี๋ยวลงไบโอเสร็จเดี๋ยวตามไปนะ
อยากกินโค้กที่มันเป็นแบบกดอะที่แบบของ KFC อะไร
แล้วค่ะน้องตุ้งมียังไม่เห็นพบเจอคนนั้นเลย
อยู่ในไบโอเหรอ
อยู่ในไบโอ
เอาเราไม่ได้เข้าไปอ่ะ
ใครเอารถเดียวไปบ้านรถคันใหม่อ่ะ
อยู่แลนเอามาคืนแลนแล้วจ้าเอามาคืนแลนแล้ว
รถคันใหม่แต่คนให้คือรักคนเก่าปะ
อุ้ย แกวซ่อมแล้วก็ทิ้งไว้ด้วยจะไปซ้อมไม่ใช่หรอ
ใช่พี่ใจขับใช่ไหม
เราไปทิ้ง
เอาทิ้งเมื่อ
เราไปขับนี่
น้องเดียวรอถ่ายรูปคนเอาผู้ชายมาแลนแป๊บ
นั่นไง
คนนั้นมาคนนั้นไปคนนั้นไปคนนั้นมา ยืนคู่กันนั่นน่ะ
ใครอ่ะ
คนใหม่
คนใหม่อะไรนั่นหลาน ลูกปะ คนใหม่ใช่เหรอในลูก
ชนทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ชนทำไมอ่ะ
ลูก โรคจิตลูก
ชนทำไมอ่ะ
เอาถ้า
แล้วนี่ขับชนนี่ก่อนทำไมอ่ะ
200,000เลยนะ
ขับชนทำไมอ่ะ ขับชนทำไมอ่ะ
เพื่อนตายอย่างเยอะไม่มีคนชุบเลย
นี่คืออะไรอ่ะ ไอเกลวันนี้คืออะไรอ่ะ เกลวันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋าอะไร
ไหน
นี่คืออะไรวะ
ไป
กระเป๋า
โอ้
ดอกมันเขาชอบ
เอา เหี้ยแล้วกูให้พี่
ออมออมมานี่ออมออม
ชิบหายแล้วกูจะโดนเองเดี๋ยวอะ
ทำอะไร
แล้วเขาขาย 17M คนนั้นอะ โอ้โหแล้วพี่คิวซื้อไป 17.5
เราจะชุบมันไหมเราจะชุบมันไหม ก็ให้หมอมาชุบมันไงแล้วมันไปซ้อมสายใช่ปะ ก็จะโดนด่า เอาไง
ตามนั้นแหละ
มึงก็ โดนสังคมรังเกียจไปนะอินเกลมัว แล้วจะพูดว่าอะไรดีล่ะออมแล้วจะพูดว่าอะไรดีล่ะ เกลไปไหนมันเวลาแกงป้าไอเกลมันไม่ซ้อมนะทุกคน
เอาเกลเหมือนเลย เหมือนนักเรียนในชั้นเรียน แล้วถูกเพื่อนแกล้งถูกเพื่อนบูลลี่อ่ะ
มีเกลไปกับผู้ชายแล้วนะ
อีแบม มาเคยโกรธเพื่อนจริงจังบ้างไหมเวลาโดนไม่เคยโกรธเพื่อนเลย เพราะมันเล่นเพราะรู้อยู่ว่ามันเล่นอ่ะ ด้วยความที่เราอ่ะมันแกล้งได้เว้ยเพื่อนก็เลยอยากแกล้ง หนูยังมองว่ามันดีสิที่เพื่อนกล้าแกล้งเราที่เพื่อนกล้าเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมองว่ามันเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับหนูอ่ะ
เอามาแล้ว
หนูไม่รู้นะว่าคนอื่นมองยังไงอ่ะแต่หนูมองอย่างนี้จริงๆนะ
ไม่มือเราจะพูดว่าไงดีบอกว่า
มันบอกมันทิ้งหนูแล้วมันยืนอยู่ทำไมเนี่ย
ไม่ได้ไปซ้อมปะ
อันนี้เราแบบว่า
มันยืนอยู่ทำไมเนี่ย
คนมันไม่มีคนอื่นรู้นะ
เป็นอีเกลเนาะเป็นติดผู้ชายไปนะ
บอกมัน
พี่ดิ้งเกลบอกเกลไม่ยอมไปซ้อมเนี่ย
ดูมันดิ
มันขับรถด้วยกับผู้ชายแล้ว ไปไหนไม่รู้แถวแลนกลาดน้ำพุ
กูเทบไปที่สามคนนี้
หนูกำลังกลับแลน กำลังไปแลน
อีออมไม่ต้องเดิน
ตอนนี้คนในวอลเขากำลังสาบมึงกันอยู่มิเกล ที่ต้องไป ว่า เด็กดีจะต้องกลายเป็นเด็กเลวในสายตาคนอื่น
ดูก็รู้นะคะว่าใครเล่นเกมเก่งที่สุด
เอาไปซ้อมมันเถอะเพื่อน ให้มันอืดตรงนี้เป็นแหละ
แล้วสังคมเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้จริงๆนะ ที่แบบชอบไปชอบแบบว่า
ทุย ทุยทุย
แกล้งคนอื่นเนี้ย
เกล
เราเป็นนางเอกค่ะทุกคนเราเป็นนางเอก กูก็ออกได้เหมือนกันนี่อ่ะ ไม่แต่กูต้องไปหาเขาก่อนมึงชุบกูเดี๋ยวนี้ มึงเข้ามาชุบกู ไอ้สัตว์ กูไม่ไปซ้อมอ่ะ ถ้าแม่งไม่มาชุบอ่ะ อีอ๋อมีแบมมาชุบก่อน สัตว์ เฮ้ยแต่ที่นี่มันเข้ามามันก็ไม่ตายใช่ไหมอุ้ยแต่หนูยังไม่ได้เข้าจากพี่ซาโบเลยแต่พี่ซาโบก็ไม่อยู่แล้ว